สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอพิเศษจากผู้เรียน ซึ่งเขาอยากจะรู้ว่า ผมตัดต่อคลิปวิดีโอยังไงนะครับ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ Adobe Premiere Pro ตัวปัจจุบันนี่แหละ ผมก็ไม่ได้รู้เยอะนะครับ สาเหตุที่ผมไม่อยากทำคลิปสอน ก็เป็นเพราะว่าผมกลัวจะสอนความรู้ที่ผิดๆให้คุณ แต่เอาละไม่เป็นไร คุณอยากรู้ workflow ของผม ก็เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า ผมรู้น้อยมากเกี่ยวกับ Premiere Pro นะครับ หลังจากที่คุณเปิดโปรแกรม Premiere Pro ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไปที่ไฟล์เลือก New แล้วก็เลือก Project ได้เลย ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้หรอกว่าไอ้หน้าจอพวกนี้มันต้องทำอะไรบ้างนะครับ ผมก็ตั้งเป็นค่า default มันจริงจะเปลี่ยนเป็นของเราก็ได้ แล้วก็กด create เลย หรือถ้าคุณมีไฟล์ที่จะเตรียมเอาไว้ทำโปรเจกต์ของคุณอยู่แล้วเนี่ย คุณก็ไปเลือกเอาได้นะครับ จากตัว destination ของมัน ผมก็ create นะครับ project already exist นะครับ do you want to replace เดี๋ยวนะ ผมไปทำอะไรวะเนี่ย ก็เลือกมั่วๆเอาแล้วกัน กด create อ้าว <laughs> อ๋อ ตั้งชื่อโปรเจกต์ก่อนนะครับ โอเค ก็ตั้งชื่อ frequent อะไรไปนะครับ ผมกด create ละ คราวนี้ก็จะได้หน้าจอนี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นหน้าจอเริ่มต้นเนี่ยแหละ ใครที่หน้าจอยังไม่เป็นอย่างนี้นะ ผมคิดว่า น่าจะตั้งได้ตรง workspace นะครับเนี่ย ผมใช้ตรง editing นะ เรียกว่าเป็น panel สำหรับการตกแต่งแก้ไขคลิปวิดีโอนะครับ สิ่งที่เราต้องเริ่มคืออะไรนะครับ ผมก็จะต้องเริ่มโดยการ import ไฟล์เข้ามาอยู่ในนี้ก่อนนะครับ ก็เลือก import import ผมจะทำอะไรดี ผมก็จะทำคลิปแนวตั้งเนาะ สมมติว่าผมยังไม่มีคลิปแนวตั้ง เอาไปโพสต์ที่ TikTok เลยนะครับ สิ่งที่ผมจะต้องมีก็คือ 1 คลิปแนวนอนที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ด้วย direction เท่าไหร่ของมันก็ช่างมันนะครับ แล้วก็ตัวปกสำหรับคลิปแนวตั้งน่าจะอยู่ในนี้ เดี๋ยวผมอยู่แป๊บนึงมันเป็นหมวดที่ 4 เนาะ 0414 นะครับ อัตราส่วนคลิปวิดีโอของผมคือ 1080 คูณ 1920 นะครับ ผมก็จะต้องเลือกตัว มิติของงานที่ถูกต้องที่สุดมาวางเป็นอันแรกก่อนเป็นกรอบ เห็นไหมว่าขนาดก็จะได้เป็น 1080 คูณ 1920 ตรงกลางไม่มีคลิปนะฮะ อีกอันนึงผมทำไว้แบบ 2K แต่ผมจะต้องย่อ ให้เหลือ เท่ากรอบนี้นะครับ ผมก็วางนี้ไปก่อน สังเกตว่ามันใหญ่มากเลย นะฮะ แล้วมันก็มีเสียงติดมาด้วยนะครับ ผมก็คลิกขวาแล้วก็เลือก scale to frame size นะครับ เห็นไหมว่ามันพอดี วางพอดีละ แค่นี้เอง ทีนี้ใน ไทม์ไลน์เนี่ย มันยาวไม่สุด เดี๋ยวถ้าเกิดเล่นไปแล้วปกหายเห็นไหมฮะ ผมก็ย่อกดปุ่มคีย์บอร์ดปุ่มลบฮะ ให้ยาวเท่า ทุกอันก่อน แค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับ ในการทำคลิปวิดีโอสำหรับโพสต์ลง TikTok คือผม มุ่งเน้นไปการทำคลิปแนวนอนเป็นหลักแล้วนะ ช่วงหลังๆนะยังไม่ว่างไปทำแนวตั้งเพราะมันเสียเวลาแค่นี้เสร็จแล้ว สมมุติว่าจะ Export ไปก็ ไปที่ไฟล์เลือก Export เลือก Media นะครับ ทีนี้ก็มาเลือกเห็นไหมฮะ ตั้งชื่ออะไร Location ที่ไหน Format เท่าไหร่ วิดีโอนี่ก็ Same as source ไปเลยหรือ Match กับ Source เท่ากันกับ ตัวต้นฉบับ Audio ก็ตามที่เขาตั้งไว้แค่นั้นแหละ แล้วผมก็กด Export ทีนี้เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะฮะ อย่าง DozzDIY เนี่ยเราทำแอนิเมชันเองนะครับ ที่มันเป็น 2K native หรือจะเป็น 4K native ในอนาคต ผมจะใช้โปรแกรมทำแอนิเมชันอย่าง Adobe Animate ในมิติที่ เป็นสเกลของงานระดับ 2K จริงๆ ไม่ใช่ว่า ทำขนาดเล็กแล้วมาขยายนะครับ เวลาผมจะทำก็ Export เป็นวิดีโอออกไปแค่นั้นเอง นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่า กราฟิกประกอบคลิปวิดีโอทุกอัน ไม่ได้เกิดจากการทำขนาดเล็กแล้วมาขยาย แต่มันเป็นไซส์จริงๆของ ความละเอียดนั้น เห็นไหม ผมต้องมานั่งทำแบบนับหนึ่งใหม่ ทุกคลิปครับ <laughs> โดยมาตรฐาน 2K native นะฮะ แล้วก็เรื่องการตัดเสียงด้วย การตัดเสียงผมก็ต้องมาใช้ Adobe Audition ดูนะครับ อย่างเสียงเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่า
และโหมดภาษาเลเยอร์
นะต้องมานั่งลด noise ต้องมาเรียนเกี่ยวกับ Sound Engineer นะครับว่าจะต้องทำอย่างไร ทำให้เสียงมันอยู่ในสตูดิโอทำยังไง บางทีก็พึ่ง AI ซึ่งก็ไม่อาจจะไม่ได้ดีกว่าทำเอง ก็ต้องมาทำนี้ แล้วผมก็ Export เสียงเข้าไป ใน Premiere Pro เหมือนกัน นี่แหละการทำงานของผมใน Adobe Premiere Pro ซึ่งจะต้องใช้ทักษะหลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นภาพที่ต้องทำจาก Photoshop เสียงที่ต้อง edit จาก Adobe Audition นะครับ หรือกราฟิกที่มาจากการทำที่ Adobe Animate แล้วก็ยังมีอื่น ๆ อีกที่ยังไม่ได้บอก แต่คุณก็รู้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ